ว้าว
เฮ้ย
เรากลับมาในการแข่งขันอีกครั้ง เพิ่มเติมคือมีชุดสีน้ำเงิน นี
ว้าว่
ทุกคน
เฮ้ย
ไป
ได้สมัครเข้ามาเล่นเกมเหมือนกันหรือเปล่า
สมัคร
มาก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 
เฮ้ยปางมาพี่ไม้มา
อยู่ไหนเนี่ย
นี่มาอยู่แถวประตูมาอยู่แถวประตูฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
ไหน
วู้ฮู้
ไหนคือประตู
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงประตู นี่มาอยู่ตรงข้างประตูเลยฉันอยู่ข้างประตูซ้าย
โอเคเจอแล้วเจอแล้วเออ
เย้
เอ๊ะ
วันนี้เรามาครบทีมเลยซึ่งเขาว่ากันว่าเงินรางวัลในครั้งนี้เนี่ยมาถึง 1,000 ล้าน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 วอนเลยนะทุกคน
โอ้โห
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
คำนวณแล้วเท่ากับ200 บาท
รวยแบบไม่ต้องทำงานอ่ะแค่หายใจก็ตังกระเด็นออกมา
โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วเอาละทุกคนตอนนี้ยินดีต้อนรับเขามีเรียกเข้าแถวด้วยอ่ะ
ใช่
รู้สึกว่าจะมีผู้สมัครเข้ามาถึง84คน และตอนนี้เงินรางวัลของเรายังอยู่ที่0 บาทเรามีเกมการแข่งขันไว้ทั้งหมด6 เกมถ้าเกิดว่าไม่ระวังให้ดีแล้วก็พวกนายจะถูกขับไล่ออกและถ้าเกิดสามารถที่จะชนะ6 เกมนั้นได้จะมีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลทั้งหมดโอ้โห
Okay.
เอาละขอเวลาเตรียมตัวเกมที่1สักครู่
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วต้องเป็นของฉันเท่านั้น
เงินรางวัลต้องเป็นของฉันต่างหากเล่านี่ฉัน
ฉันต่างหากล่ะ
จะได้แบ่งด้วยนะ
เตรียมตัวมานะบอกเลยว่าฉันมีบัตรเชิญด้วยนะจ๊ะ
อะไรอ่ะ
มันเป็นบัตรเชิญไงล่ะพวกนายเข้ามาแบบเถื่อนนะดิ
บัตรอะไรบาร์บีคอนเหรอ
เฮ้ยเราก็
เอ้า
เฮ้ย เอาละมาที่เกมแรกเกมแรกก็คือเกม
เฮ้ย
AEIOU Red Light และ Green Light ตุ๊กตาด้านหน้าของทุกคนจะเป็นตุ๊กตาที่วัดชะตากรรมกฎก็คือเฮ้ยทำไมมีคนไปตรงนั้นแล้วอ่ะมันโกงเฮ้ยไม่มีคนโกงหนึ่งคน
ครับผม
มันมีแฮกคนนึง
นะได้เขียวอ่ะ
อ๋อเขียว
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่าสีเขียวนายต้องเดินสีแดงนายต้องหยุดจำไว้ว่าถ้าเกิดว่านายขยับเพียงแค่นิดเดียวปืนของพวกเราจะยิงและกำจัดพวกนายออกจากเกมเข้าใจมีเวลาแค่2 นาทีเท่านั้นเฮ้ย
รอดไปเนี่ย
เราจะรอดไหมเนี่ยเอาละ
เอายังอ่ะ
พร้อมระวัง ไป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 ทุกคนไปทุกคน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยจะอุ้ยหยุดก่อน้
โอ ยล้มข้างๆล้มข้างๆเลย
อุ้ยรอบแรก มีคนตาย1 คนน่ะ เอาละตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนตายว้าย
โอ้ใครอ่ะ
ตายเลย
เอา
เอ้า
แป้ง ตรงนั้น
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เรามีเวลาให้พวกนายเพียงแค่2
พร้อมพร้อม
นาทีกับการเล่นเกม Green Light และ Red Light ถ้าพร้อมแล้วประจำที่3 2 1 ไป
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ยหยุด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 
ไอ้เจ้าหยุด
โอ้
หยุดหยุด
ก่อนโอ้
ยโดน
อืม
ทำไมฉันตายล่ะเนี่ย
ไปแล้ว
Green Light โอเค หยุดก่อน
ยี่
มีใครตายหรือเปเปล่าโอ้ยไอ้นี่มันซ้อนฉันมันหายใจรดผมฉันไอ้หุ่นนั่นนะ
เอ้ย
เอ้ย
มันบ้าจริงๆเลยมันหันหน้ามาอีกแล้วอุ้ย
โอ้โหมันหันหน้าเร็วมากเลยอะ
โอ้โหคนตายเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันว่านี่มันไม่ปลอดภัยแล้วนะเจ้าหุ่นนี่มันหันหน้ามาเร็วเหลือเกิน
มันหันเร็วมาก
ทุกคนยังรอดอยู่ไหมเนี่ย
อย่างรอดอยู่รอดอยู่
ยังอยู่
รอ
ยังอยู่ยังอยู่
โอเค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 ไปเรื่อยๆ
เฮ้ยโอ้ย
เกือบแล้ว สถานการณ์ยังคงปกติดีเราเหลือเวลาเพียงแค่อีกนิดเดียวเท่านั้น
ใครโดน
อุ๊ย
อุ้ยดังปัง
เกือบเกือบเกือบ
ไม่กล้าหายใจเลยอะ
เอาละนะ AEIOU
หยุดก่อน
โอ้ยเจ้าโอ้ย
โอ้ยหยุดก่อนเลยหยุดก่อนเลย
เกือบแล้วมาพอดีโอ้ยเข้ามาในเส้นชัยแล้วเรียบร้อยฉันเรียบร้อยฉันเรียบร้อย
ไปเลย รอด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 
ถึงแล้ว
รอ
เฮ้ยทุกคนมาดูนี่ดิมีอาแปะมาแข่งด้วยหวัดดีอาแปะ
เออ
อาแปะไหนวะ
เอง อาแปะปากแดงนี่นี่ดูฉันสิ
โอ้โห
เหมือนคนแก่ที่อยู่ในเรื่อง Squid Game เลยอะ
ใช่เหรอ
โอ้ยทุกคนเข้ามาแล้วอ้าวมีคนตายหนึ่งคนโอ้โหฉันแค่ฮัดชิวเท่านั้น
อ่า
เอาล่ะยินดีด้วยกับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านที่ผ่านเกมแรกมาได้ดูเหมือนว่าจะหินน่าดูเดี๋ยวฉันขอเตรียมเกมที่สองแป๊บ
อ่า เฮ้ย
อุ้ยเมื่อกี้หัวใจฉันแทบหล่นถึงตาตุ่มแน่เพื่อนๆ
ฉันเกือบแล้วว่ามีคนตายตรงหน้าฉันเลยอะน่ากลัว
เอออยู่ๆก็ล้มไป
53 คนเนี่ย
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าคนที่ตายไปเนี่ยตอนนี้เขาจะไปหวันแล้วเขาจะไปเกิดเป็นอะไรเนี่ย
เกิดเป็นไส้กรอก
เป็นนก
เกิดเป็นเงินเข้าบนหัวเราไง
เกิดเป็นนก
อ๋อเกิดเป็นก้อนหัวแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
นี่อะไร
อะไรอ่ะ
เกมที่สองประกาศประกาศเกมนี้เราจะทำการแรนดอมรูปร่างในน้ำตาลหวานรูปร่างที่พวกนายได้คือ
เอ้ยล่ม
อัมเบร่า
ได้ร่ม
อุ้ยแบบร่มอันนี้มันยากที่สุดเลยไม่ใช่เหรอสวยแล้วไงห้ามตกเป็นอันขาดไม่งั้นพวกนายตายแน่
ยากอะ
มีเวลาแค่2 นาทีเท่านั้น ฉันไม่ค่อยถนัดด้วยสิ
เฮ้ย
ยังไงเนี่ย
เอาล่ะรีบหน่อยโอ้โห
เฮ้ย
คนเป็นล้า
คนเยอะมากอะฉันมองไม่เห็นน่ะ
น คุณจะทำการแกะน้ำตาลก้อนเดียวกันนะครับทุกคนโอ้โหมองไม่เห็นจริงๆมองไม่เห็นจริงๆค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
อะไรวะเนี่ย
ฮึบมาแล้
เฮ้ย ไปได้ไหมเนี่ย
วโอ้โหทางโค้งทางโค้ง
จริง
โอ้โห
อาจึ๊บอาจึ๊บมีคนตายไปเป็นล้านคนน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เวลาผ่านไปเรื่อยๆนะเวลาผ่านไปเรื่อยๆพี่ไม้ทางโค้งนี้
กำลังโค้งอยู่
นายโอเคไหม
เฮ้ยรอด้วย
อึ๊บ
หวัดเสียว
เฮ้ยแต่ว่า
วนทางเดิน
หวัดเสียว
เอาจริงๆนะรูปร่มเนี่ยมันมีความโค้งงอนฉันว่าความยากของมันอยู่ที่ตรงใบร่มนี่แหละ
อึ๊บจึ๊บ
นี่ล่มเหรอเนี่ย
โอ้พ่อ
โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยเออฉันตาย
มหาจำเริญทั้งหลายอย่าโดดสิครับ
เอ้ยรีบเดินไปหน่อยสิพระเจ้าช่วยโอ้โหช้าจริงๆเลย
ผมตามพี่กิต
ฉันเข้าแล้ว เย้
ผมตามพี่กิตมา
พี่โบ
ผมตามพี่กิตมา
ของมาเอง
ตะกิดอย่า
มันเยอะฉันมองไม่เห็น
พี่กิตพี่กิตอย่าตดนะ
เข้าแล้ว
เออพี่โบอย่าตดด้วยนะ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยผมพี่
เข้ามาเข้ามา
อย่ากดดันผม
โอ้
ขอแซง
อย่ากดดันผม
รอด
ขอแซงขอแซง
ขอแซงแล้วแซงแล้ว
กดดันว่ะกดดัน
อย่ากดดันผม
อุ้ยพี่ไม้
ไปแล้
ฮะ
พี่ไม้ดูดิ
ว
โอ้รอด
เงินรางวัลตอนนี้ที่พวกเราได้อะคือ 3,800
ล้านใช่ไหมล้าน
ล้านล้านหน่วยเป็นล้านพี่
ล้านล้านล้านเลย
อ๋อหน่วยเป็นล้าน
กิตยินดีด้วยที่นายผ่าน
อ่า
พี่โมยินดีด้วยนะ
ว้าว
อ้าวแล้วหนูว่าไม่ยินดีกับหนูเลยเหรอ
เย้
ไหนเออช่างมันเถอะ
อ๋อไม่อ่ะนายมากับดวงเท่านั้น
เฮ้ยพวกนายเดี๋ยวก่อน เราอะยังไม่รอดเลย
รีบ
รอ
อ้าว
แล้ว
รีบมาเร็วเหลือ 30
เฮ้ยจุ๊บแจงเหลือแค่
30
วิ
30 วิเท่านั้น
วิ
เร็ว jubjangch เร็ว
นายต้องเร็วหน่อยนะ
jubjangch เร็วเดินช้า
โอ้แต่เงินก็เพิ่มขึ้น
ตอนนี้เหลือเวลาแค่20 วิเท่านั้น ดูเหมือนว่าพวกเราจะมากันครบแล้วเราไปหาที่พักผ่อนหย่อนใจแอบเมาส์กันดีกว่ามาตรงนี้
ว้า ว
ไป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 
ตรงนี้ตรงนี้
ไหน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 
วู้ฮู้
แอบเมาส์กันได้เหรอ
รู้สึกว่าจะมี น้องๆแฟนคลับมาด้วยนะเนี่ย FC ครับ FC ขอบใจมากนะแต่ว่าเกมต่อไปนายตายแน่โอ้ย
นี่แป้งโอ้
โอ้
เฮ้ยเกมอะไรอ่ะ
เอาละเข้าแถวให้พร้อมยินดีด้วยกับคนที่ชนะเกม2มานะ ขอบคุณคร
ครับ
ับ เราจะเตรียมเกมที่3แล้วจ้า
เกมสามคืออะไรอ่ะ
เกมอะไรอ่ะ
เฮ้ย ถ้าฉันจำไม่ผิดนะในหนังเนี่ยเกมที่3จะเป็นเกมชักกะเยอะแน่ๆเลยอะ
โอ้ย
เฮ้ย
พวกนายเตรียมกำลังแขนมาพร้อมหรือเปล่าเราอาจจะได้อยู่คนละทีมกันก็ได้นะ
โอ้ พร้อม เฮ้ยไม่นะเราจะฆ่ากันเองเหรอไม่เอานะ
ใครจะไปรู้อ่ะ
ไม่เอางี้เราเอาหน้าจุ่มกันเราเอาหน้าจุ่มกัน
ยังไงอ่ะ
อันนี้คือใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ด้วยกันน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอยู่ด้วยกัน
อยู่ไหมอยู่ไหม
ผมอยู่ทีมแป้ง
ผมอยู่กับอีวะ
ผมอยู่ทีมแป้ง
เฮ้ย jubjangch พี่โมปลางอยู่กับฉัน
jubjangch ด้วยโอเค
เอาละเอาละเตรียมตัวให้พร้อม
เฮ
อีวาวะ
พวก้นายสองคนน่ะฉัน50ทูได้เปล่า
ย
ถ้าฉันให้นาย 50ทูฉันแล้วพวกนายห้ามที่จะกระดึกกระดึกอ่ะ
อืม
โอนก่อนเดี๋ยวปล่อยเมาส์เลย
อะไรวะ
เฮ้ยผมต้องกดนะผมมันเป็นกติกาของเกม
เออกติกาน่ะ
กดอยู่ที่ว่า
งั้นก็ได้นายรู้หรือเปล่าว่าเมาส์ของฉันเนี่ยฉันจะตั้งมันไว้ตรงนี้แล้วฉันจะกดมันอย่างมันมือ
เออ พังไปแล้วใช่ไหม
โอ้โห
เอาละทุกคนทีมพวกเราพร้อม
กดกด
กดกดกด
โกเหรอโกเหรอ
กด
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
กดแล้วกดแล้ว
กดแล้ว
มาแล้วฉันดึง
โอ้โห
แบบสุดความสามารถ
โอ้โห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 
เมาส์จะพังแล้วเมาส์จะพังแล้ว
คือจะบอกว่า ไม่ใช่ผมนะผมไม่ดึง
เมาส์จะพังแล้ว
คนในทีมดึงกันใหญ่เลยโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยทีมเรากำลังจะแพ้แล้วทุกคน
เมาส์จะพังแล้วเมาส์จะพังแล้ว
หมอจะพังแล้ว
ตะ แป้งตะคริวตะคริวกินนิ้วตะคริวตะคริว
มือฉันไม่ไหวแล้ว
ตะคริวเลย ตะคริวเลย
เฮ้ยเราดึงได้เราดึงได้เราดึงได้ ฝั่งนู้นอ่อนแรงพวกเรา
โอ้
ส่งกลิ่นปากให้พวกเขาส่งกลิ่นปากให้พวกเขาห้าพร้อมกัน
ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหว ผมไม่ไหวแล้ว โอ้โอ้
โอ้ เหม็นมากเหม็นมาก
แป้งต้องให้สัญญาณแป้งต้องให้สัญญาณบึดจะบึดบึดจะบึดบึด
เอานะ 1 2 3บึด
บึด
ต้องเอ็นตัวดิคุณต้องเอ็นตัวคุณต้องเอ็นตัว
จำบึด บึดจำบึด บึดจำบึด
คุณต้องหงายตัว
ตกแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยทำไมคนล่วงอ่ะ
โอ้ยจะบอกว่าผมไม่ดึงอะไรขนาดนั้นนะแต่ฝั่งผมรู้สึกว่า ลูกทีมเขาขยันมาก
ลูกทีมฟิตเหรอวะ
และฝ่ายชนะก็คือฝ่ายทางขวามือครับผม
No
ไม่
ลูกทีมผมมันเขาขยันขันแข็งมาก
มัน เขาฟิตเหรอ
ไม่เอาจริงอะอีกหลายคนในทีมกูนี่มันกดหรือเปล่า
ปิดไฟให้นะพี่
นั่นน่ะดิทำไมของเรามันถอยหลังเร็วจังเลยอ่ะ
ใช่แม่งไหลยาวแบบ
กดยิด้วยนะ
เฮ้ยเกม4คือเกมอะไรลูกแก้วอ่ะ
แล้วผมคู่กับใครอ่ะ
ไม่รู้
มันสุ่มคู่เหรอวะ
ไม่รู้ผมทายเอา
มั่วแล้วกัน คือต้องเลือกไงเราก็ต้องเดาว่าเป็นคู่หรือเป็นขี้
ผมขี้ด้วยกันผมปวดบ่อย
เฮ้ย
เฮ้ยเอางั้นเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าได้20ลูกคือจะผ่าน นะครับ
Okay.
ตะกี้ไปคู่ใครวะกัมมี่เหรอวะ ไอออสกับอีเวนต์นี่มันอันไหนมันคู่กับขี้วะ
ออสน่าเป็นขี้อีเวนต์น่าเป็น
ผมเอาออสแล้วกันชื่อเหมือนเด็กๆครับบ้าน ออสอ่ะ
ออสชื่อมัน
เอ้า
เอ้าผมเสียไป4ว่ะ ลูกแก้วหน้าตาเหมือนทรายเลยฮะ
เสียสี่เหมือนกัน จะตาย อะไรวะ อ่ะ
อ้าวอีเวนต์ที่2
เฮ้ย ถูกว่ะ ทีนี้ผมก็ได้คืนมา2ผมกลายเป็น8
แสดงว่ารอบ มันทายเหมือนกันทุกคนนี่มันไม่จับคู่นี่
เออไม่ได้จับคู่ปะเหมือนทายว่าแบบ ยังไงสิ you have 10 วินาที ตะกิดเอาอะไรครับผม
ผมเล่นออสครับ
อีเวนวะ
เล่นลูกออส
ผมเอาอีเวน เอาออสวะ
อ้าวเล่น
เสีย3มาตะกิด
ผมเล่น3อ่ะ
ให้ผมเสียให้คุณปะเนี่ย
ไม่รู้
ชิบหายละตะกิดมึงเล่นกับผมแน่เลยวะ
เล่นอีเวนไปอีเวน ไปอีเวน
ผมยังมั่นใจในอีเวนอยู่วะ คิดอีแวนช่วยผมด้วย กัปตันอเมริกา
แต่แบบนี้โอยออส1ลูกว่ะ
ออสอะ
แต่แบบนี้ไม่มีเสียงอะไรเลยนะเกม
คือเงียบกริบ คือผมก็เลือกพนันไม่ได้นะว่าผมต้องพนันกี่ลูก
นอน
ผมไม่อยากเปลี่ยนเป็นออสอะ
ไปจัดไปอีเวน5ลูกผมว่ารอบนี้ต้องได้5ลูก
เราจะได้เยอะงั้นจริงเหรอวะ
เชื่อมัน
อีเวนว่ะ
นี่ไง ได้6ว่ะ
ได้2เองอะ
ได้2รวมกันเป็น8
สรุปวันนี้กูก็ไม่4ลูกไม่10 20ลูกก็ที เอ้าคือถ้าเราทายถูกจนเราก็ผ่านเลยเว้ยตะกิด
Okay.
อ้าว
เนี่ยถ้าเราไม่ตายคือเราผ่านเลยเว้ย
ว้าว
ว้าว ผ่านรอบลูกแก้วอย่างฉลุยครับ
เกมที่4ผ่านไปเกมที่5 กำลังมาเกมที่5เกมอะไรวะ
เอารับเกมที่ 5 เกมที่5เตรียมตัว
เกมที่5กระโดดนี่ไงโดดแก้วโดดแก้ว
กระโดดกระจกครับผม
หมูกระจกไงหมูกระจก
เฮ้ย หมูกระจกไหนก่อน
มันเป็นอาหารชนิดนึงไง
ตะกิดมันเหลือเราสองคนแล้วนะ
เศร้าจังไงทำไมพวกเขาทิ้งพวกเราไป
เอางี้ผมให้ตะกิดนำก่อนเลย
อีกแล้วเหรอ
คือตะกิดนำก่อนเดี๋ยวผมตามไงถ้ามันไม่ใช่
มันต้องมีคนนำก่อนอยู่แล้วแหละ
ผมว่ามันจะเป็นทริคแบบทริคเหมือนกากบาทข้อสอบอะแบบเป็นสูตรไขว้อะ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา มัน
เดี๋ยวทิกอย่างนั้นมาใช้มันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันต้องรอคนนำก่อนอะมันต้องมีใครสักคนในแนะนำอะ
เราจะมี9คนที่จากเราไป เอ้ยมีโดดเอ้ยโดดโจ
อันไหนเฮ้ย อัน เฮ้ยอันนั้นเฮ้ย มันโกงว่ะมันโกงว่ะ
เฮ้ยมันโกงได้ไงวะ
มันรีบโดดต่อไง
อ๋อ
เฮ้ยถ้าเราใช้วิชานินจาแบบโดดไปเรื่อยอะดึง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 อะได้ปะ
ลองมาล่ะ
<laughs> เสียงกันนะโคตรเสียงกันนะ
ฮึด ฮึด ฮึด
เอ้ย ตะกี้ ฮึดฮึดฮึด แต่มันก็เหมือนจะได้ไอ้นั่นเอาไอ้นั่นล่วงเฉยเลย
เฮ้ยมันต้อง ถ้าเกิดเหยียบผิดโดดออกข้างได้เลยเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้ผมโดดออกข้างได้นะโดดเดินหน้าไม่ได้นะ
โดดออกข้างไงวะไปเหยียบเหล็กเหรอ
ถ้าเกิดพลาดแล้ว โดดออกข้าง เข้าไป ไปกระจกอีกอันหนึ่งไง เฮ้ย
โอ้
มีชักกลับด้วยมีชักกลับ
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย
นี่ไง
มันไม่ไขว้แล้วว่ะ
ผมบอกแล้วมันไม่เหมือนกันแต่ละรอบเนี่ย
คือมันจะมีช่วงที่กระจกมันหล่นอ่ะเราสามารถไปได้เจ๊ง ขอบคุณครับ
ทำไมไม่ไปทีละคนวะ
เหลืออีกตั้งเยอะอ่ะ คุณเอ้ย ชิบหายละ40 กว่าปีอ่ะ เฮ้
เฮ้ย
ยมันตรงอย่างเดียวเลยเหรอวะ
เฮ้ยไปขวาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ เจ๋ง
จบแล้ว
ผมบอกเลยเจ๋ง